สวัสดีครับ แฟนเพจ Fantasy 800 นะครับ ก็มาถึงเรื่องหลังเกมการแข่งขันศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนี้นะครับสำหรับเด็กหงส์ทั้งหลายแหล่คงจะมีความสุขกันแล้วนะครับชัยชนะนัดแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมาพร้อมกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ต้องแข่งกับเพื่อนร่วมเมืองนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งแมตช์ใหญ่แห่งฤดูกาลของลิเวอร์พูล แล้วพวกเขาอยู่ในช่วงที่ต้องการจุดกลับตัวเพื่อกลับไปไล่บี้พื้นที่ top four ของพรีเมียร์ลีกให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็แสดงออกให้เห็นถึงการที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะของทีมด้วย ซึ่งตรงจุดนี้นะครับถือว่าสำคัญ ถามว่าทำไมถึงสำคัญครับ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนะครับเล่นกันอย่างเหยาะแหยะเหมือนกับคนไร้ซึ่งอนาคตเล่นกันแบบเสื่องเสื่องซึมซึมนะครับ แล้วเกมนี้สิ่งเหล่านั้นถูกสลัดทิ้งไปหมดเลยนะครับ มันน่าแปลกตรงไหนครับ มันน่าแปลกตรงที่ว่าเพียงแค่ติอาโก้คานาร่าที่บาดเจ็บนะครับ ต้องลงสนามไม่ได้นะครับ มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมานะครับ แล้วก็นาบี้เกต้าคนหนึ่งถูกสลับออก ส่งฟาบินโจลงมาปักหลักเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนเดิม โยกไบเซติชนะครับขึ้นไปยืนในตำแหน่งของอัลคันตาร่าที่เหลือคือผู้เล่นชุดเดิมทั้งหมดนะครับกับเกมที่พ่ายแพ้ต่อวูฟแฮมตันมา สาม ประตูต่อศูนย์แล้วเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมันดูดีไปหมด มันก็เล่นกันดีได้นี่นาใช่ไหมครับ มันก็ทำผลงานที่ดีได้เหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ที่ทำไมถึงเจอกันครบถึงโกรธและโมโหนะครับ แล้วก็แสดงคำพูดออกมาว่าไม่เข้าใจนะครับ ไม่รู้จะตอบยังไง ทั้งๆที่เนี่ยพอถึงถึงนัดเนี้ยมันก็เป็นทีมชุดเดิมอะแต่ทำไมมันถึงสามารถที่จะเล่นดีได้ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับถูกนำไปปรับแก้และคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติอะไรต่างๆของตัวผู้เล่นเองนะครับนัดนี้ดีกันหลายๆคนเลยจริงๆนะครับการประสานงานที่ยอดแย่ของโจเอลมาติปกับโจโกเมสกลับมานัดนี้โหมันเนียนตาจริงๆมันกริบมากนะครับเล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจและที่สำคัญเลยพวกเขานะครับเล่นกันด้วยการประสานงานกันแบบไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดเล่นกันแบบละเอียดนะครับและเน้นในการที่จะแปรบอลจ่ายบอลแล้วก็การหาพื้นที่ขยับหาช่องว่างกันทำได้อย่างเนียนกริบเลยนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนวันนี้โดดเด่นทั้งเกมรุกเกมรับนะครับเกมรับก็ถือว่า รักษามาตรฐานได้นะครับแล้วก็กลับมาเติมเกมรุกได้อย่างหนึ่ง น่าสนุกแล้วก็เปิดบอลได้อย่างได้ลุ้นนะครับมีหนึ่งแอสซิสต์อย่างยอดเยี่ยมสวยงามแอนดี้โรเบอร์สันไม่ต้องพูดถึงนะครับนักสู้นักรบใส่เต็มร้อยตลอดนะครับเกมนี้รักษาพื้นที่แล้วก็การวิ่งเติมเกมลายต่างๆสามารถปั่นป่วนเกมริมเส้นด้านซ้ายแล้วก็ ประคองนะครับเกมรุกของคู่แข่งได้ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าไอ้หนูสเตฟานไบเซติชคนนี้นะครับลงสนามเป็นตัวจริง หก นัดติดต่อกัน ยิ่งเล่นยิ่งฉายแววนะครับเทคนิคต่างๆถูกปล่อยออกมานะครับเล่นด้วยความใจกล้าไม่กลัวเลยครับว่านี่คือเกมดาร์บี้แมตช์กล้าครองบอลกล้าล็อกหลบและที่สำคัญเลยก็คือการยืนตำแหน่งการอ่านเกมเด็กคนนี้ทำได้อย่างดีนะครับและเหตุผลหนึ่งที่ฟาบินโญวันนี้เล่นได้ค่อนข้างดีก็เพราะมีน้องคนนี้นะครับช่วยวิ่งเก็บกวาดด้านหน้าให้อีกชั้นหนึ่งด้วยก็ทำให้งานของฟาบินโญค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะครับการประกบนะครับผู้เล่นของลิเวอร์พูลในนัดนี้บอกว่าพวกเขาถึงเนื้อถึงตัวคู่แข่งได้อย่างรวดเร็วไม่เปิดพื้นที่มากมายนักให้คู่แข่งได้มีโอกาสได้โจมตีมากทั้งทั้งที่เกมที่แล้วนะครับเอเวอร์ตันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลด้วยวิธีการเล่นแบบนี้นะครับแต่นัดนี้เจอลิเวอร์พูลเข้าไปนักเตะเอเวอร์ตันทำอะไรไม่เป็นนะครับที่น่าชื่นใจเลยเราได้เห็นความคึกคักตื่นตัวนะครับของโมฮัมเหม็ดซาร่าเราได้เห็นความเร็วจังหวะเทคนิคต่างๆที่มันไม่ตะกุกตะกักอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีสำหรับซาร่าก็ออกมาได้ดูดีนะครับดาร์วินนูนเยสแม้ว่าจะไม่มีประตูในนัดนี้มีแอสซิสต์ในนัดนี้แต่อย่าลืมนะครับเขาเองมีส่วนสำคัญในการที่จะขยันวิ่งแล้วก็แสดงความมุ่งมั่นออกมาแต่เหมือนเดิมอย่างหนึ่งที่ทางด้านนูนเยสคงต้องรอเวลาอีกนิดหนึ่งนั่นคือการจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบขาดสักเท่าไหร่โคดี้คักโปมาแล้วนะครับสำหรับประตูแรกของเขาและที่สำคัญคือฟอร์มโดยรวมของเขาออกมาได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันนะครับมีความกล้าเล่นมากขึ้นกล้าไปกับบอลมากขึ้นกล้าครองบอลมากขึ้นนะครับแล้วก็ประสานงานเริ่มลงล็อกแล้วนะครับสำหรับดาร์วินนูนเยสโทโคดี้คักโปแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มันจำเป็นที่จะต้องติดตามกันต่อไปนั่นก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอนะครับลิเวอร์พูลจะรักษามาตรฐานการเล่นได้เหมือนนัดนี้ในเกมที่จะต้องออกไปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คของนิวคาสเซิลในเกมต่อไปได้หรือไม่ตรงนี้น่าติดตามเหตุผลที่น่าติดตามเพราะว่าอะไรครับเพราะหากลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับนี่คือคู่แข่งที่อยู่ในอันดับ top four เราจะหยุดแต้มเขาเอาไว้ด้วยมือของเราเองนะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่าถ้าหากลิเวอร์พูลเริ่มเก็บชัยชนะได้ติดติดกันนั่นแหละครับเราถึงจะมั่นใจได้ว่าแล้วก็จะพูดเต็มปากได้เช่นกันว่ากลับมาแล้วนะครับวันนี้ขอชื่นชมนะครับเกมของลิเวอร์พูลที่ยอดเยี่ยมนะครับเล่นดีกันทุกคนเลยไม่มีอะไรให้ต้องตำหนิกันมากมายแต่ขอดูอีกนิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากเกมดาร์บี้แมตช์นัดนี้จะสามารถยืนระยะได้นานแค่ไหนถ้ายืนระยะได้บอกเลยนะครับช่วงเวลาที่เหลือมันแน่ไอ้พวกอยู่ข้างบนทั้งหลายนะครับเตรียมตัวไว้ให้ดีลิเวอร์พูลจะกลับมาแล้วครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ